นี่นะครับต้มจืด ว้าวหมูชิ้นใหญ่ๆนะครับยั่วๆครับยั่วๆแล้วก็นี่ครับผัก ใส่ไปในต้มจืดนะครับ หมูก้อนใหญ่ๆเลย มือแม่ชมพู่นะครับเนี่ย
คนถ่ายไปก็จะน้ำลายไหลไปนะคะ
ถ่ายไปก็หิวไปครับ
นี่คือต้มจืดผักกาดขาวนะคะ แต่เราจะใส่ก้างลงไปให้มันแบบให้มันเนื้อมันตุ๋นหวานดีกว่า เพราะว่ามันจะได้หวานนะคะ ให้รสออกของผักออกมากับน้ำซุปนะคะ เอาส่วนที่แข็งใส่ไปก่อนนะคะ ที่อ่อนใส่ที่หลัง พอสลดก็ ทานได้เลย แต่ส่วนนี้ตุ๋นไปเลยให้มัน น้ำซุปมันหวานนะคะ ใส่ไปเลย ยังไงครับ
น่ากินมากครับ
สุดไหมครับ
สุดครับ
ยั่วๆเลยครับยั่วๆ
เยอะฮะ โอเค บ๊ายบาย